5 4 3 2เอ้าฉันจะบอกว่าฉันเห็นแต่ฉันไม่ได้บอกเขาทำซะหน่อย วันนี้นะคะวันหน้าเดี๋ยวฉันจะส่งแบบเอกสารสำคัญจากวออวกาศไปให้เซ็นนะคะ ที่แถวทองหล่อ ฮัชู เอาละค่ะแล้วตอนต่อไปนะคะ เราจะได้เป็นอะไรกัน ลูกเรือ basic เป็นลูกเรืออีกแล้ว เป็นลูกเรืออีกแล้วโลมีเยอะแยะเป็น10 อันได้เป็นลูกเรือโธเอ้ย แล้วทำ quest เร็วด้วยดีเนี่ยแล้วเราทำ quest เร็วซะด้วย ดูนะ คือแกฉันเป็นคนทำ quest ในยานเนี่ยเก่งมากเว้ยเพราะว่าฉันทำบ่อยไงฉันเป็นลูกเรืออย่าง quest ส่งเนี่ยก็คือวันนี้นะคะวันหน้าเดี๋ยวฉันจะส่งแบบเอกสารสำคัญจากวออวกาศไปให้เซ็นนะคะ ที่แถวทองหล่อ เรียบร้อยเห็นไหมส่งเซ็นลงมาขึ้นไปหมดเลยพี่เจ้ถ้าหนูนะไม่อยากตาย นี่นะคะแล้วเราก็จะมาเปิดเกาะลุงย่ายานนะคะโป๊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 ะเห็นไหมคะเดี๋ยว quest พี่ก็จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทิ้งขยะแล้วก็เอาพวกแบบน้ำมันนะคะแถวน้ำมันนะคะ ทำสายไฟนิดๆหน่อยๆนะคะ เฮ้ยเอ้ย quest จะเสร็จอยู่แล้วเอ้ย เมื่อกี้มันเห็นนะเห็นปะเห็นปะเมื่อกี้มีคนทนอยู่กับเราด้วย คนหนึ่งตรงนี้ แต่จำไม่ได้เป็นแสงฟ้า จะไม่ได้เป็นใครนะคะ quest ต่อไปนะคะจะเป็นท่อมสายไฟเคเบิลนะคะมันง่ายมากค่ะทุกคนนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะลูกเรือแบบเรานะคะ เอ๊ะเมื่อกี้มันโดดเหรอ นี่นะพี่แจงมันโดดปะวะนี่นะคะเดี๋ยวเราอัปโหลดอีกรอบนึงนะคะหลังจากที่เราส่งเอกสารไปบอกหัวหน้าแล้วนะคะก็ให้หัวหน้าส่งกลับมาหาเรานะคะว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วบนยานนี้ใครเป็นฆาตกร นาซาเข้าไปนะคะ
ไม่นะพี่ป๊อป
อะไรอ่ะ
โต
ยังไงครับ
ใครฆ่าป๊อปกล้ามโต
โอป้าอยู่ไหน
ผมอะเห็น ห้องไฟนะ มันโดนปิดประตูตอนที่ผมเข้าไปเลย
มันปิดหลายที่เลยอะเมื่อกี้ก็โดน
เ
เดินอยู่ประตูก็ปิด
แต่ผมไม่เห็น
อะไรเลยผมอยู่ตรงในห้องกล้องเลยกำลังส่องกล้องอยู่มุมนั้นมันไม่เห็นเลย
คนนึงนะฉันสงสัยพี่ชาโม่เขาเดินแปลก
ๆ
ฮะ
แต่ตอนนั้นพี่ชาโม่วิ่งไปกับพี่กิตแล้ววิ่งไปทางด้านขวา
ผมยังอยู่ซีกขวาทำงานอยู่เลย
ฝั่งขวาตรงหัวยานใช่ปะ
แค่นั้น
ก็ทางขวาที่เจเห็นตั้งกล้องอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
พี่โม่ที่มีมือเยอะๆปะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
โอเคโอเคเห็นอยู่หัวยานอะ เห็นกับจิ้งจอกเก้าหางป่าวะผม
ใช่ใช่ตัวผม
ใช่ผมอยู่ฝั่งขวาครับ แล้ว
หนูไม่เจอใครเลย
เจอศพตรงไหน
นะ
ทัชชี่เจอศพตรงไหนนะ
ในห้องไฟเลย คือมันปิดประตูก่อน แล้วผมเข้าไปปุ๊บ
ผมยังไม่เข้าห้องไฟเลย
น่าจะลงท่อไป
โอ้จะดูเห็นนะว่ามีคนวิ่งไปทางนั้นพี่แจง
ไม่ฉันยังไม่ได้เข้าไปเลย เมื่อกี้ฉันทำ quest อยู่ข้างๆแก
อุ้ย
เอ้า
ไอ้ปาฉันไม่ได้เป็น
ไอ้โหวต
จุ๊บแจงฉันไม่ได้โหวตนะ
ฉันจะบอกว่าฉันเห็นแต่ฉันไม่ได้บอกเขาทำซะหน่อย
มันมีคนหูเบาแล้วฆาตกรมันยัดไง
เอาเรียบร้อยเลยโดนนัวไปแล้ว
ไม่ได้ท
เกิน
แค่พูดว่าพี่แจงเพราะว่าฉันจะพูดไม่จบเลยว่าจะบอกว่าพี่แจงอยู่ห้องกลาง กำลังจะพูดว่าพี่แจงอยู่ตรงไหน แต่ทำไมไม่มีใครฟังเลย ฉัน ฆ่าคนตาย ฉัน เป็นฆาตกร อีกคนหนึ่ง คนนั้นคือฉัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้ยถึงขนาดมืออ่อนทำสายเคเบิลไม่ได้เลยทีเดียว ไปตรวจร่างกายดีกว่า ไปตรวจร่างกายดีกว่า สแกนเสร็จใน8 7 6 5 4 3นะความเข้มข้นของเลือดในออกซิเจนอะ ความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดดิ เฮ้ย ออกซิเจนหมดแล้วต้องไปเปิดก่อน เดี๋ยวตาย ฉันจะไม่ยอมให้ใครในดานที่ตายอีกเป็นอันคลาสไซส์7 3 7 4 8วิ นี่อันหนึ่ง เฮ้ย5 4 3 2เอ้า
โอ้โห
เกือบจะหมดแล้วนะ
ต่อหน้าต่อตา
เกือบเลยเกือบเลยอ่ะ
ต่อหน้าต่อตา
ทัด
คนที่เขามีแขนเยอะๆครับ
อะไรคุณ
เขาฉวยโอกาสตอนที่แบบว่าเขาคิดว่าไม่มีคนตามปรางมาไงแล้วผมมาเดินตามมาห่างๆอย่างห่วงๆ
ผมปล่อยให้คนพูดก่อน
อ่ะผมเห็นเขาแบบวืบปาดคอแบบได้สองมือข้างหลังเขา
พี่โม่เหรอแต่
ผม
ก็อยู่
วิ่งมันจะไปทำ sabotage เวลามันจะหมดอยู่แล้ว
คุณมาจาก
คนเนี่ย
ห้องทางขวาเลย
เขายืนดักอยู่เลยไม่ทำ sabotage เลย
เดี๋ยวผมเดินมากับ
ยังไงวะแต่เมื่อกี้
ผมอยู่ซ้าย
นะอยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายกับพี่กิตกับพี่แป้งแต่คุณอะ มาจากทางห้องขวา
ไม่ใช่ผมมาวิ่งไปทางนั้นจะทำ sabotage
เจ
ปรางทำ sabotage อยู่ห้องล่างใช่ไหม
โอ้โหยาก
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
ที่โม่ก็แบบก็อยู่กับผมหนึ่งในห้องไฟแต่ก็ไม่ฆ่าผม
แล้วใครมันอยู่กับปางวะเมื่อกี้
เต็มตาเลย
เดี๋ยวนะ ใครที่มันอยู่ห้อง sabotage ล่างเมื่อกี้ผมไม่ได้มาจากทางขวา
ฉันรู้สึกว่าเขาดูตังหงิดตังหงิดตั้งแต่ตอนแรก
ผมไม่รู้ว่า
แล้ว
โอ้แชบเบอร์
ฉันนัวนัวอะ
มั่วแล้ว
เฮ้ยแบ็คแจ็คเดาถูกอ่ะเดาใครอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยแบ็คแจ็คเดาพี่ชาโม่เหรอ
เฮ้ยฆ่าปิดปากอ่ะ
ผมจัดเลยไงโอ้โห
เฮ้ยเรื่องราวในครั้งนี้ พูดยากซะด้วย ไปดิ นาซาทำ quest นะ พี่กิตก็ทำ quest นะ เอพี่เจ พี่ไม้ ยากว่ะยากมาก ไม่รู้ว่าใครแบบเป็นคนทำกันแน่ พี่โซหรือเปล่า เอ๊ะแต่จักรพรรดินีไม่อยู่แล้วเนาะ ต้องอยู่ดี ทำไมเขาไม่เรียกคนเลยอะ เขาไม่มีการแบบเรียกอะไปเลยอะ หายไปเลยฮะ เฮ้ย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  ตอนนี้เห็นพี่ไม้ด้วย พี่กิตจะโดดไหมพี่โซอยู่ตรงนู้นโอ้โห พี่กิตอยู่ตรงท่อแต่ไม่โดด ก็จะพูดได้ว่า แต่วันนี้ พี่ไม้เป็นคนทำ พี่กิตงง อ้าวใครเป็นคนทำ
เฮ้ยตะไม้ เมื่อกี้
โล
เมื่อกี้แป้งมันเดินคู่กับใครผ่านเราไปวะ
เอาโอป้า
ใช่
เดี๋ยวพี่กิตเจอตรงไหนนะ
เจอในห้องซาโบไม่ใช่ห้องซาโบห้องไอ้ cafeteria ครับผม
ผมอยู่กับตะกิดตรงฝั่งขวาใช่ไหมแล้ว
เดี๋ยวนะ
แต่ผมเดินตอนเดินผ่านไปกับมีฮัชชี่กับแป้งไงเดินมาสองคนผมกับตะไม้เดินมาด้วยกัน
ใช่แต่ว่าผมเห็นแป้งเดินไปซ้ายก่อนนะนั้นเลยหายจาก cafeteria แล้วนะ
เฮ้ย
อยู่ตรง cafeteria เลยแบบคาบเกี่ยวแบบหัวพาดอยู่ตรงทางเดิน
หัวพาด
จริงๆที่ผมพูดจริง ๆ เลยเขาเดินหายไปแล้วเพราะผมมาพยายามตามเขาผมคิดว่าแป้งไม่ใช่ฆาตกรแน่
ๆไม่ใช่ดินะตายแล้วเนี่ย
ถามพี่โซ
ตายแล้วดิ
ไม่คุณต้องฟังผมผมมีหลักการนี่แหละพี่โซไปไหนมา ผมไม่เห็นพี่โซอยู่คนเดียว
พี่ก็เดินไปเดินมาทำภารกิจเป็นลูกเรือไม่รู้ทำอะไรไง
ผมเห็นกับต้นไม้แล้วกันนะ
โอ้โหคุณพลาดแล้วคุณบทผมไม่ใช่ ถ้าผมตายแล้วผมไม่จบนะผมว่าพี่โซ ผมว่าแน่นอน
ผมกับต้นไม้เห็นทัชชี่อ่ะ
เนี่ยคุณฆ่าคนบริสุทธิ์ผมยังบริสุทธิ์ผุดพองอยู่
แล้วทัชชี่ไปโหวตพี่โซอ่ะ
เฮ้ยทัชชี่โหวตโซเฉยเลย
อ้าวมันไปกับสูตรสีเทาแล้ว
น่าจะยาก ตาที่ค่อนข้างยาก ตานี้เนี่ยเราต้องไปจับตาดูดีๆนั่นก็น่าจะเป็นพี่ใหม่ ส่วนของพี่ใหม่น่าจับตาที่สุด เพราะว่าพี่ไม้เนี่ย เขาค่อนข้างมี skill มี ความโหด แต่ไม่น่าจะใช่จากพระธินีแน่นอน ตอนนี้อยู่กับว่าพี่ไม้เนี่ยจะฆ่าพี่โซหรือจะฆ่าพี่โซ หรือจะรอพี่กิตไหม แต่เขาก็ชนะ หมายถึงวิญญาณ
ไอ้เจเป็นวิญญาณเหรอ
แล้วเจตายตอนไหนอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่
เจโดนฆ่าตาย พี่จะขอพูดอะไรคำหนึ่งนะแจงโคตรเศร้าอ่ะตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
แจงเป็นไว้แจ็ค
โอ้โห
หนูจะบอกว่าหนูอย่าพูดไม่จบเลยว่าหนูเจอพี่แจงที่ไหนทุกคนบอกว่าแจงพี่แจงแจงแจง
ทุบแจงไง
ฉันไม่ได้โหวตจ้า
โอ้แล้วทำไมเป็นฆาตกร
ขอทราบได้ไหมว่าสามคนนั้นคือใครครับ
เมื่อกี้
ผมเองคนหนึ่ง
ผมฆ่าโตแล้วผมยืนรอเวลาหมดแล้วเรือมันจะระเบิดตายผมก็ชนะแล้ว
แล้วตอนที่เป็นไว้แจ็คแจงกำลังจะจิ้มใครรู้ไหม
ใคร
แจงกำลังจะโหวตพี่แป้ง
โอ้โห
แล้วก็จะเลือก
แล้วก็ตายเถอะ
แต่กำลังจะเลือกโลไงพี่แป้งเป็นโลอะไรวะแล้วแจงแบบฮะไอ้ปางบอกเห็นพี่แจงทุกคนแบบ โดนโหวต
นัวเลยฆาตกรนัว
น่าจะฆาตกรนัวแล้วผมก็นัวไปด้วย
หนูบอกว่าหนูไม่ได้เป็นคนฆ่า
แต่เมื่อกี้คือเห็นไหมว่าทุกคน แค่ฆาตกรอ่ะเขาเกือบจะชนะแล้วนะเพราะเขาฆ่าพี่โซไปแล้วเขาเหลือฆ่าพี่กินอีกคนเดียวแต่ว่าเจทำภารกิจเสร็จก่อนวิญญาณหายชนะพวกเราแพ้หมดเลย
ปาดหน้าเค้กไปเลย
แรงเกิน
ผมอยากจะบอกว่าผมเป็นแบล็กแจ็คมา2เกม เดาไม่ถูก
ตาย
รัว
เป็น
เมื่อกี้ลง
มา3เกมแล้ว